คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอพาชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน ไปหลอนกับเรื่องราวภายในวัดกันบ้างนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดเลยร่วมกับคณะทัวร์ แต่ทว่าในระหว่างทางที่ใกล้จะถึงจังหวัดเลย ผู้นำทัวร์กลับพาคณะเข้าไปค้างคืนกันในวัดป่าแห่งหนึ่ง ก่อนที่มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จนเรียกได้ว่าผีหลอกกลางวันแสกๆเลยก็ไม่ผิด กับเรื่องที่มีชื่อว่า วัดป่าสายบุญ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณโม ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเพจ Facebook ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่แม่ของเธอได้ไปประสบพบเจอมา และผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2562 คุณโมบอกว่าแม่ของเธอเป็นคนที่ชื่นชอบในการเดินทางไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนอยู่เป็นประจำ และทริปแต่ละครั้งที่เดินทางไปกันนั้น ก็จะเป็นทริปสายบุญตามประสาคนสูงวัย ไม่ว่าจะเป็นการไปหาทำบุญเก้าวัด รวมไปถึงการถือศีลฝึกสมาธิแบบค้างคืน โดยคุณแม่เริ่มออกไปร่วมกิจกรรมแบบนี้กับกลุ่มเพื่อน นับตั้งแต่ที่พ่อคุณโมเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตไป ทางบ้านคุณโมก็เคยไปร่วมทำบุญเพื่อสร้างพระประธานถวายวัดมาแล้ว แม่คุณโมเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เกิดเรื่อง มีการจัดทัวร์เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าจังหวัดเลย โดยเป้าหมายของทริปในครั้งนั้น ก็คือการไปแวะทำบุญตามวัดต่างๆระหว่างทาง และมีจุดหมายปลายทางที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย ในวันนั้นคุณแม่ของโมก็เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้มุ่งสู่อีสานเหนือตั้งแต่เช้ามืดโดยระหว่างทางตั้งแต่ใต้ไปยังภาคกลางเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ดูปกติดีหมด จนกระทั่งเดินทางไปถึงเขตจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับจังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทางทุกคนก็ตกอยู่ในอาการอ่อนเพลียจากการนั่งรถทัวร์ติดต่อกันมาหลายวัน เวลาในตอนนั้นน่าจะราวๆ 1 ทุ่มกว่าผู้นำทัวร์ก็ประกาศผ่านไมค์ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนบนรถเตรียมตัวจัดกระเป๋าลงไปยังวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ระหว่างทางก่อนเข้าจังหวัดเลย ทางแม่คุณโมที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเนื่องจากตามกำหนดการของทัวร์คือทุกคนจะต้องไปเข้าพักที่วัดปลายทางในจังหวัดเลยเพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆของทัวร์ต่อที่วัดแห่งนั้น แม่คุณโมตัดสินใจลุกไปกระซิบพี่คนจัดทัวร์ที่ชื่อว่าป้าน้อยว่าทำไมรอบนี้ถึงได้แวะพักระหว่างทาง ก่อนที่จะได้รับคำตอบกลับมาว่าวัดที่พวกเขาจะไปพักกันในคืนนี้เป็นวัดป่าที่ใกล้จะร้างแล้วพี่เลยมองว่าถ้าหากพวกเราไปนั่งภาวนาในวัดป่าแบบนี้ได้คงจะสามารถแผ่บุญแผ่กุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรได้เป็นอย่างดี แม่คุณโมเริ่มซักไซ้ต่อด้วยความสงสัยว่าวัดกึ่งร้างที่จะเข้าไปพักกันมีพระหรือมีทัวร์ไหนเข้าไปนั่งภาวนากันบ้างหรือยังแต่ป้าน้อยคนจัดทัวร์ก็ตอบกลับมาแบบรำคาญแค่ว่าวัดดังกล่าวตั้งอยู่ในอำเภอที่ติดกับเขตจังหวัดเลย นั่นจึงทำให้แม่คุณโมต้องเดินกลับมานั่งข้างเพื่อนตัวเองที่มีชื่อว่าป้าหมู รถทัวร์พาทุกคนเคลื่อนตัวเข้าไปยังทางมืดๆผ่านบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่มีให้เห็นเพียงน้อยนิด จนถนนคอนกรีตที่เห็นในช่วงแรกก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นถนนดินแดงที่เปลี่ยวและวังเวงมีหนำซ้ำเสาไฟข้างทางก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นเลยสักต้น จะมีก็แต่เพียงแสงไฟจากรถทัวร์ที่สว่างไสวอยู่ในตอนนั้น จนแม่คุณโมต้องออกปากกับป้าหมูว่า ทัวร์ทำบุญครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องมาพักไกลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน รถทัวร์ค่อยๆแล่นไปบนถนนเปลี่ยวๆโดยลูกทัวร์บางคนก็เพิ่งตื่นขึ้นมามองว่าตอนนี้ตนเองถูกนำตัวเข้ามาอยู่บนถนนที่สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ราวกับหลงป่าเข้ามาแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครส่งเสียงโหวกเวกโวยวายอะไร จะมีก็แต่เพียงเสียงกระซิบกระซาบกันว่าตอนนี้พวกเขาถึงไหนแล้ว รถเคลื่อนตัวเข้ามาหยุดอยู่ในพื้นที่ของวัดป่าแห่งหนึ่ง แล้วผู้นำทัวร์ก็ประกาศให้ลูกทัวร์ลงจากรถ โดยมีทีมงานของทัวร์ช่วยกันยกสัมภาระของลูกทัวร์ไปไว้ยังโบสถ์ซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางวัดป่าและโบสถ์ที่ว่าก็ดูคล้ายกับจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหลักของวัด เนื่องจากพื้นที่โดยรอบจุดนั้นไม่มีอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นอยู่เลย วัดดังกล่าวมีเพียงหลวงพ่อกับพระรวม4รูปที่จำวัดอยู่ และช่วงที่เดินทางไปถึง เวลาก็ล่วงเข้าสู่ 20 นาฬิกาพอดิบพอดี ก่อนที่ทีมงานจะเริ่มให้ทุกคนจับจองที่หลับที่นอน รวมไปถึงพื้นที่ที่จะใช้นั่งสมาธิเป็นของตนเอง ภายใต้โบสถ์ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างประธานของวัดป่า ในตอนนั้นแม่คุณโมกับป้าหมูก็เดินไปหาที่เหมาะๆเพื่อที่จะนั่งสมาธิอยู่ใกล้กัน และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อก็บอกให้ลูกทัวร์ทุกคนเริ่มทำสมาธิในทันที ทางคุณแม่ที่อยากจะเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวก่อน ก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมลูกทัวร์ท่านอื่นๆ ถึงไม่มีใครอยากเข้าห้องน้ำกันเลยสักคนตั้งแต่ลงมาจากรถ คุณแม่ตัดสินใจลุกไปหาทีมงานผู้จัดทัวร์แล้วขอให้เขาพาเดินไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อน เนื่องจากทางเดินภายในวัดมันมืดมากๆ แต่ทีมงานกลับทำแค่เพียงชี้นิ้วบอกทาง ว่าให้ลงไปจากศาลาแล้วจะพบกับห้องน้ำตั้งอยู่หลังโบสถ์ พร้อมกับบอกให้แม่คุณโมเดินไปเข้าห้องน้ำเองคนเดียวได้เลย แม้ว่าในตอนนั้นแม่คุณโมจะรู้สึกกลัวบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้เพียงใด แต่แม่ก็ยังกลั้นใจเดินลงมาจากศาลาเพียงคนเดียว เนื่องจากในตอนนั้นคนในคณะแต่ละท่านก็เริ่มทำสมาธิกันแล้ว แม่จึงไม่อยากรบกวนใครไปมากกว่านี้ แต่พอเดินลงมาถึงข้างล่างของศาลา บรรยากาศของความมืดและเงียบสงัดมันก็ทำให้แม่คุณโมขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่แม่จะเริ่มออกเดินตามแสงไฟ ที่เห็นว่ามันส่องสว่างมาจากทางข้างหลังโบสถ์พร้อมกับคิดเอาเองว่าที่จุดนั้นคงจะเป็นห้องน้ำคุณแม่เดินตามแสงสว่างที่เห็นไปทางหลังโบสถ์แล้วก็พบว่าที่จุดนั้นมันมีห้องน้ำอยู่จริงๆ แต่จังหวะที่เดินจนใกล้จะถึงห้องน้ำสายตาของคุณแม่ก็เหลือบไปเห็นเข้ากับพระภิกษุร่างท้วมรูปหนึ่ง ที่กำลังยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากห้องน้ำคุณแม่จึงยกมือไหว้แล้วกล่าวทักขึ้นมาก่อนว่าพระอาจารย์ยังไม่ขึ้นไปบนศาลาหรอคะ พระภิกษุร่างท้วมยกมือขึ้นมาส่ายไปมาแทนคำตอบว่าท่านยังไม่อยากขึ้นไป แต่ในวินาทีนั้นเองกลิ่นเหม็นสาบที่น่าสะอิดสะเอียนก็ลอยโชยมาจากจุดที่พระร่างท้วมยืนอยู่ แต่ในตอนนั้นคุณแม่ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรนะครับคือคิดแค่ว่ากลิ่นดังกล่าวน่าจะลอยมาตามลมจากจุดอื่นเสียมากกว่า หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยคุณแม่ก็รีบเดินจ้ำอ้าวกลับขึ้นมายังโบสถ์แต่ในตอนที่เดินออกมาจากห้องน้ำคุณแม่ก็มองไม่เห็นพระร่างท้วมที่เห็นก่อนหน้านี้ยืนอยู่จุดนั้นอีกแล้ว และพอคุณแม่เดินกลับขึ้นมานั่งประจำจุดของตนเอง ก่อนที่จะเริ่มหลับตาทำสมาธิ แม่ก็เหลือบไปเห็นเข้ากับพระร่างท้วมรูปเดิมกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์อยู่นิ่งๆ วินาทีนั้นสายตาของคุณแม่ก็เลื่อนไปจับจ้องที่หลวงพ่อที่กำลังนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่หน้าพระประธานก่อนที่คุณแม่จะเริ่มนับในใจว่าด้านหน้าพระประธานมีแค่หลวงพ่อกับพระลูกวัดอีก3รูปรวมเป็น4และถ้าหากนับรวมพระที่ยืนอยู่หน้าโบสถ์ก็เท่ากับว่าวัดป่าแห่งนี้มีพระทั้งหมด5รูปนั่นเอง คุณแม่เริ่มหลับตาทำสมาธิเหมือนกับคนอื่นๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมง หลวงพ่อที่นั่งอยู่หน้าพระประธานก็เรียกให้ทุกคนลืมตาแต่ให้นั่งอยู่กับที่และอย่าเพิ่งลุกไปไหนก่อนที่ทีมงานทัวร์จะเริ่มลุกขึ้นมาแล้วนับจำนวนคนในคณะซึ่งมีอยู่ประมาณ22คน หลังจากนั้นป้าน้อยก็เข้าไปบอกกับหลวงพ่อ ว่าคณะที่เดินทางมามีจำนวนคนทั้งหมดเท่าไหร่ ระหว่างนั้นแม่คุณโมก็สอดส่ายสายตาเพื่อมองหาว่าพระร่างท้วมท่านนั้นไปไหนแล้วแต่มองหาเท่าไหร่ก็ไม่พบสักที ขณะเดียวกันหลวงพ่อท่านก็บอกให้คนในคณะพักผ่อนกันตามอัธยาศัยเมื่อได้จังหวะแม่จึงเข้าไปถามกับป้าน้อยว่าพระที่จำวัดอยู่ที่นี่มี5รูปใช่ไหมแต่ทางป้าน้อยที่ได้ยินอย่างนั้นกลับทำสีหน้างุนงงกลับมาก่อนที่จะบอกว่าแม่คุณโมคงจะเหนื่อยจนตาลายเพราะวัดแห่งนี้มีหลวงพ่อกับพระอีก3รูปเท่านั้นซึ่งหลังจากที่พูดจบ ป้าน้อยก็ออกปากชวนคุณแม่ไปยังศาลาไม้ท้ายวัดเพื่อไปเอายากันยุงมาจุดให้กับคนในคณะภายในโบสถ์ แม่คุณโมตกปากรับคำไปอย่างเลี่ยงไม่ได้โดยทั้งสองคนก็เดินฝ่าคนในคณะที่กำลังแยกย้ายกันไปพักผ่อน พอลงมาจากโบสถ์พี่น้อยก็ส่องไฟฉายนำทางไปยังท้ายวัด และแน่นอนว่าบรรยากาศภายในวัดป่าตอนกลางคืนคือมันทั้งมืดและเงียบจนรอบตัวดูวังเวงไปหมดจะมีก็แต่เพียงเสียงแมลงภายในป่าที่ร้องขับขานเพื่อดับความสงัด พอเดินไปถึงศาลาไม้ท้ายวัด แม่คุณโมก็เอ่ยถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าหลวงพ่อกับพระอีก3รูปท่านจำวัดกันที่ไหนแล้วศาลาหลังนี้เป็นของใครกันแต่เมื่อป้าน้อยได้ยินเช่นนั้นเธอก็รีบหันกลับมามองหน้าคุณแม่ในทันทีเพื่อบอกเป็นนัยๆว่ามาถามอะไรตอนนี้ ก่อนที่จะตอบว่าพระทุกรูปก็กางมุ้งและจำวัดกันที่หลังองค์พระประธานภายในโบสถ์นั่นแหละ เพราะทางวัดมีพื้นที่ให้อยู่ได้แค่นี้แล้วก็ตัดบทสนทนาด้วยการบอกให้คุณแม่เข้าไปหาของช่วยกันจะได้รีบกลับไปนอนพักผ่อนกันได้แล้ว เมื่อเดินเข้าไปภายในตัวศาลาไม้ที่ยังไม่ได้คำตอบว่ามีใครเป็นเจ้าของคุณแม่ก็พบว่าภายในนั้นมันมีลักษณะเหมือนกับห้องเก็บของรกๆและบรรยากาศภายในศาลาก็ดูอึดอัดยังไงชอบกล แถมอุณหภูมิยังเย็นกว่าบรรยากาศภายนอกเสียอีก ทั้งคู่ช่วยกันหยิบจับเทียนและยากันยุงเท่าที่หาได้พอได้ของที่ต้องการจนครบป้าน้อยก็ใช้ไฟฉายส่องเดินนำทางกลับโดยระยะทางจากโบสถ์ที่ใช้เป็นที่พักจะอยู่ห่างจากศาลาไม้ท้ายวัดไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่คือถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ยังเห็นโบสถ์ตั้งอยู่ไกลๆแต่ด้วยความที่ต้นไม้ภายในวัดมันขึ้นอยู่ประปรายเต็มไปหมดจึงทำให้พื้นที่วัดถูกปกคลุมไปด้วยเงาต้นไม้จนดูน่ากลัว ในจังหวะที่เดินกลับมายังโบสถ์แม่คุณโมก็เหลือบไปเห็นเข้ากับพระร่างท้วมยืนอยู่บริเวณห้องน้ำหลังโบสถ์พอเห็นอย่างนั้นคุณแม่ก็รีบทักขึ้นมาว่านั่นไงพระอีกรูปที่ฉันบอกไหนพี่น้อยบอกว่าวัดแห่งนี้มีพระอยู่แค่4รูปล่ะ ป้าน้อยที่ได้ยินอย่างนั้นก็หันมาสบสายตากับคุณแม่ก่อนที่จะแสดงสีหน้างุนงงออกมา ราวกับว่าเธอมองไม่เห็นพระร่างท้วมรูปนั้นแม่คุณโมที่รู้สึกตังหงิดใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกจึงละสายตาจากพระร่างท้วมแล้วเดินกลับไปยังโบสถ์พร้อมกับป้าน้อยแบบเงียบๆเมื่อทั้งคู่เดินกลับมาถึงโบสถ์คุณแม่ก็เห็นว่าป้าหมูที่นั่งสมาธิข้างแกหลับไปแล้วทางแม่คุณโมที่รู้สึกอ่อนเพลียจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน จึงทิ้งเอาความสงสัยทั้งหมดที่มีอยู่ในอก แล้วก็กะว่าจะเอนตัวลงนอนตามป้าหมูไป แต่ก่อนที่จะนอนคุณแม่ก็ไม่ลืมนะครับที่จะสวดมนต์ไหว้พระตามปกติวิสัยที่ทำอยู่เป็นกิจวัตร และหลังจากที่คุณแม่สวดมนต์เสร็จ วินาทีที่ลืมตาขึ้นมาคุณแม่ก็ต้องขนลุกขึ้นทั้งตัวเนื่องจากภาพตรงหน้าปรากฏร่างของพระร่างท้วมที่กำลังยืนอยู่นอกหน้าต่างของโบสถ์แล้วโผล่ออกมาให้เห็นแค่เพียงครึ่งตัวซึ่งสิ่งที่คุณแม่มองว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นั่นก็คือ ลักษณะของโบสถ์แห่งนี้ตัวอาคารจะถูกยกสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ3 เมตร มันจึงไม่มีทางที่คนปกติจะยืนอยู่ข้างนอกแล้วส่วนตัวโผล่ขึ้นมาเหนือหน้าต่างโบสถ์ได้ และจะให้คิดว่าพระท่านต่อบันไดปีนขึ้นมา มันก็ไม่มีเหตุผลที่ท่านจะต้องทำเช่นนั้นอยู่แล้ว พอคิดได้ดังนั้นแม่คุณโมที่ยังขนลุกไม่หายก็พยายามลดสายตาลงจากหน้าต่างและไม่คิดที่จะมองกลับไปยังจุดนั้นอีก ก่อนที่จะค่อยๆเอนตัวลงนอนไปกับพื้นโบสถ์ แต่กิเลสที่มีอยู่ในใจมนุษย์ ก็บังคับให้แม่แหงนหน้าขึ้นไปมองยังหน้าต่างอีกครั้ง ก่อนที่แม่จะเห็นเป็นประจักษ์ว่าเมื่อสักครู่ตัวเองไม่ได้ตาฝาดแถมคราวนี้ภาพที่เห็นยังชวนให้หลอนเข้าไปอีก เมื่อร่างของพระภิกษุรูปนั้นดันลอยอยู่เหนือบานหน้าต่างแต่จะอยู่ในลักษณะของการหันหลังให้กับหน้าต่างโบสถ์นะครับ ในตอนนั้นคุณแม่ก็รีบหันกลับมามองเพดานโบสถ์ก่อนที่จะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู แล้วก็พบว่าเวลาตอนนั้นมันเพิ่งจะ4 ทุ่มกว่า แต่พอเงยหน้าขึ้นไปมองยังหน้าต่างจุดเดิมร่างของพระภิกษุปริศนาก็ได้หายไปเสียแล้วคุณแม่จึงตัดสินใจข่มตานอนไปเสียซะอย่างนั้นแม้ในใจอยากจะปลุกป้าหมูขึ้นมารับฟังสิ่งที่พบเจอเมื่อครู่เพียงใดก็ตาม ในเช้ามืดของวันต่อมา หลังจากทำวัดร่วมกับพระภิกษุทั้ง4รูปเสร็จ คุณแม่ก็ตัดสินใจเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ป้าหมูฟัง ทางป้าหมูจึงบอกว่าก่อนนอน หลังจากที่เธอสวดมนต์เสร็จ จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นสาบอบอวนไปทั่วโบสถ์ ทั้งๆที่ตอนมาถึงใหม่ๆก็ไม่มีกลิ่นอะไรแบบนี้ แถมตอนที่แม่คุณโมไปเอาของกับป้าน้อยที่ศาลาท้ายวัด คนในคณะต่างก็กระซิบกระซาบกันเรื่องกลิ่นเหม็นสาบนี่เช่นกัน ช่วงสายๆของวันเดียวกัน ก่อนที่คณะทัวร์ของคุณแม่จะเดินทางออกจากวัด อยู่ดีๆก็มีเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมพื้นที่โดยรอบ พร้อมทั้งลมกระโชกแรงจนดูอันตราย และในไม่ช้าฝนก็ลงเม็ดมาในที่สุด ป้าน้อยซึ่งเป็นผู้นำทัวร์จึงแจ้งกับทุกคนว่า จากที่เช็คสภาพอากาศ วันนี้ตอนเช้าน่าจะยังไม่สามารถเดินทางออกจากวัดป่าได้ เนื่องจากมีฝนตกลงมาจนถึงช่วงเที่ยงๆบ่ายๆจึงเห็นควรที่จะรอให้ฝนซาก่อนค่อยออกเดินทางกัน เมื่อผู้นำทัวร์ชี้แจงรายละเอียดต่อคณะเสร็จ ป้าน้อยก็บอกให้ทุกคนในคณะไปนั่งสมาธิ เพื่อรอหลวงพ่อกับพระกลับมาจากการบิณฑบาต พอหลวงพ่อกลับมาถึงวัด ท่านก็ขึ้นมากล่าวขอบคุณญาติโยมในคณะ เพราะพวกเขาถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนกลุ่มล่าสุด ที่ยอมบุกป่าฝ่าดงเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้ หลวงพ่อเริ่มเล่าให้ทุกคนฟังว่า เป็นเพราะวัดแห่งนี้ตั้งอยู่กลางป่าไกลจากเขตอำเภอ ผู้คนในพื้นที่เองจึงไม่นิยมที่จะสัญจรเข้ามาทำบุญมากนัก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตามประวัติ พื้นที่ของวัดแห่งนี้เคยใช้เป็นลานประหารและป่าช้าเก่า ซึ่งหลังจากที่ได้ยินอย่างนั้น คนในคณะก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อจะนำสวดแล้วฉันเช้าในเวลาต่อมา ช่วงก่อนจะถึงเที่ยงวัน หลวงพ่อก็ได้พาคณะสายบุญทั้งหลาย เดินวนรอบโบสถ์จำนวน3รอบ โดยที่หลวงพ่อจะเป็นผู้เดินนำ แล้วก็มีพระอีก3รูปเดินปิดท้าย แต่ระหว่างที่ทุกคนเดินถือธูปเทียนไปรอบโบสถ์อย่างช้าๆ เมฆฝนที่ยังไม่เคลื่อนตัวไปไหนแม้ว่าฝนจะหยุดตก ก็ส่งผลให้บริเวณโดยรอบดูมืดครึ้มและวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่แม่คุณโมจะเหลือไปเห็นเข้ากับพระภิกษุปริศนากำลังเดินรอบโบสถ์ทวนเข็มนาฬิกา สวนกับทุกคนในขบวนที่กำลังเดินตามหลังหลวงพ่อ คุณแม่ได้แต่ก้มหน้าก้มตามองเท้าตัวเองขนาดเดินด้วยความกลัว ส่วนคนอื่นในคณะก็คล้ายกับว่าจะไม่มีใครเห็นเหมือนกับคุณแม่ และแม้ว่าในตอนนั้นจะเป็นกลางวันแสกๆ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ความกลัวในใจคุณแม่ลดน้อยลงแต่อย่างใด และแม่คุณโมก็เพิ่งจะเข้าใจในวันนั้นนั่นแหละครับ ว่าผีหลอกกลางวันแสกๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในตอนที่เดินวนรอบโบสถ์ครั้งที่สองคุณแม่ก็ไม่เห็นว่าพระร่างท้วมจะเดินสวนมานะครับ และในใจก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่ามาหลอกฉันเลยฉันแค่แวะมาทำบุญเฉยๆจนกระทั่งเดินวนรอบที่สามพอเดินมาถึงหน้าต่างของโบสถ์จุดที่คุณแม่เห็นพระร่างท้วมเมื่อคืนก่อน คุณแม่ก็เหลือบขึ้นไปมองอย่างไม่ได้ตั้งใจ ก่อนที่แม่จะต้องเห็นภาพอันน่าสยดสยองจนต้องกรีดออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ เมื่อแม่เหลือบไปเห็นเข้ากับร่างของพระภิกษุรูปเดิมห้อยโตงเตงในลักษณะเหมือนคนผูกคอตายอยู่บริเวณหน้าต่างโบสถ์ ภาพที่แม่คุณโมเห็นในตอนนั้นคือใบหน้าของพระร่างท้วมจะมีลิ้นจุปากและมีน้ำหนองไหลหยดลงมาตามจีวร ซึ่งหลังจากที่เห็นแบบนั้นคุณแม่ก็หลับตาปีพร้อมกับส่งเสียงกรีดออกมาอย่างขาดสติ โดยสิ่งที่คุณแม่จำได้หลังจากนั้นคือทุกคนเข้ามาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับเสียงหลวงพ่อที่ตะโกนแทรกขึ้นมาว่าไปซะไปซะ ญาติโยมมาทำบุญก็มาทำให้เขากลัวเดี๋ยวอีกหน่อยวัดก็จะร้างเพราะเป็นแบบนี้นี่แหละ แม่คุณโมบอกว่าหลังจากที่กรีดออกไปสุดเสียงแม่ก็รู้สึกหน้ามืดคล้ายกับจะเป็นลมทีมป้าน้อยจึงรีบวิ่งเข้ามาพาคุณแม่ขึ้นไปนั่งพักบนรถก่อนพร้อมกับแจ้งให้ทุกคนในคณะพากันไปเก็บสัมภาระมาไว้ที่รถ และหลังจากนั้นไม่นานคณะสายบุญก็พากันเดินทางออกจากวัดป่าเพื่อมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเลย ทุกอย่างภายในทริปดำเนินต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาเพียงแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดป่าอีก จนกระทั่งจบทริปทางคุณแม่ก็เล่าให้ป้าน้อยฟัง ถึงสิ่งที่คุณแม่เห็นในวัดป่าแห่งนั้น แล้วถามกับป้าน้อยว่าแกรู้เรื่องอะไรหรือเปล่าทางป้าน้อยจึงได้แต่กล่าวขอโทษแม่คุณโมมายกใหญ่โดยป้าแกบอกว่าปกติแล้วการจัดทัวร์ไปทำบุญในแต่ละครั้งป้าน้อยจะเลือกวัดที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองเป็นหลักแต่คราวนี้ที่ยอมเข้าไปยังวัดป่าที่ห่างไกลความเจริญเพราะได้รับคำแนะนำจากพระของวัดสุดท้ายที่เดินทางไปกันว่าวัดป่าดังกล่าวใกล้จะเป็นวัดร้างแล้วจึงอยากให้คณะของป้าน้อยลองแวะเข้าไปทำบุญดูสักหน่อย ป้าน้อยถือโอกาสนำเรื่องราวดังกล่าวไปสอบถามกับพระที่ให้คำแนะนำก่อนที่จะนำคำตอบมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่า เรื่องพระที่ผูกคอตายอยู่โบสถ์เนี่ยมันถูกเล่าขานเป็นตำนานมาหลายชั่วอายุคนแล้วแต่ก็ไม่เคยมีใครได้พบเจอแบบนี้สักที ส่วนรายละเอียดเรื่องที่พระรูปนั้นผูกคอตายก็ไม่มีใครทราบ ว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่อย่างน้อยสิ่งที่แม่คุณโมได้ประสบพบเจอมาก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่าน ว่าตำนานดังกล่าวอาจมีเค้าโครงมาจากเหตุการณ์จริง แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วพอจะเดากันออกไหมครับว่าวัดป่าดังกล่าวตั้งอยู่ที่ใด หรือถ้าหากใครพอที่จะทราบข้อมูลแล้วก็ลอง inbox เข้ามาบอกผมทางเพจ Facebook ด้วยนะครับเพราะส่วนตัวผมเองก็อยากรู้เช่นกันว่าวัดป่าดังกล่าวมีชื่อว่าอะไร และปัจจุบันวัดแห่งนี้กลายเป็นวัดร้างแล้วหรือยัง ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ